แขน
อ๋องั้นเดินขึ้นมาข้างหน้าข้างหน้าข้างนี้ ใกล้ๆมือ ใช่ไหมฮะโอเคออก ดีขึ้นไหม
เออ
โอเคหนึ่งสองสาม ดี ดีสวยมากโอเค โอเคโอเค โอเคโอเค โอเค อ่าเฉียงข้างหน่อยก็ได้
เหมาจริงเป้าเหมาจริงเป้า
เอออ่าได้ดี ดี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 ไม่ต้องมองกล้องไม่ต้องมองกล้องไม่ต้องมองกล้องดี
ใช่เออ
อ่า มานี่ใช่ไหมแล้วแอบแล้วบิดกลับมานิดนึง
เอาปลายเสื้อปิดลงมา
อ๋อ ลืมเลยว่าขายเสื้ออยู่ ดีดีดี ก้มมองอกก้มก้มมองเสื้อตัวเองดีสวย ดีมองโลโก้ดีสวยบิดอกมานิดนึง เออดี ไปหน้าหน่อย ยกแขนขึ้นมานิดนึง
แอดปล่อยรูปให้หมดเลยนะคะไม่งั้นไม่กดสั่งว่าซ่าน
เออเออให้มันดูออกมานิด อ่าดี เออเออดี ดีดีสวยสวยสวย สวยดีเห็นสามเหลี่ยมดีสวย
สิบสี่นี้นะคะสิบสี่นี้เจอกันทุกคน
สวยสวยมากสวยสวย สวยเงยหน้าขึ้นนิดนึงฮะดี
พาราแบมทำไมจะกดไม่ทัน ทันอยู่แล้ว
ครับ
อยากเห็นสีดำสีดำเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้เองอะ
นึกภาพไม่ออก มี จี พี เอส ไหม
อะไรวะ
ไม่ได้เข้าเหรอ อืม
อืม เออ
เอ้ยได้ ไม่มีหรอก
ลอง โลโก้อยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้อ่านลองลองกินมันแล้วจับเอง
รอก่อนนะคะ
โอเค
ทันไหมเมื่อกี้ทันดันดันดัน
ยังครับไม่ยัง โอเค อันนี้คือโอเค เพราะฉะนั้นแค่ฝั่งนี้ด้วยไม่เป็นไร
มันเอาไว้ไหนวะ
เออจับไว้ดีแล้วก็เอียงตัวนี้ได้
ในกระเป๋าเหรอ
เก็บไว้ เออ น่าจะ
ไม่แปลกไม่แปลก
จับมา ดี
โคเรีย
ดีเปิดหน้านิดนึงโอเค เออขอเป็นหน้าแบบ เออ
เอาเสื้อตกกว่านี้ได้ปะ
โทษนะ
ซ้ายเราอะ ตกกว่านี้นิดนึง
ไหน
ฝั่งเนี้ย
ไม่ตกตรงไหน
มันมีแบบ เสื้อมัน มันมีช่องอยู่เห็นปะ มันดูแปลกนิดนึง มามามาลองมาลองเดินดู
ถ้าสั่งเสื้อแล้วให้พี่นีโอเซ็นด้วยได้ไหม
มันดูแปลกดี
อ๋อโอเคโอเค ก็ต้องเอาเข้าไปดิ
เอาตกอ่ะเอาตกลงอ่ะ เออนั่นแหละ
อ่าอ่าโอเคเอาไว้ ดี
รอดู Special Gift นะคะทุกคน
เออโอเคโอเค
ดีงั้นน่าจะแบบโอเค โอเคดี
เป็น Special Gift จาก
ดี ดี
นีโอ
เอาคอเสื้อไปฝั่งฝั่งซ้ายพี่อ่ะ
ทำไมวันนี้นีโอ
เออ
เดี๋ยวถ้าเดิม
โอเคโอเค
เออปลายมือที่อยู่ตรงนี้ขึ้นมานิดนึง เออเออได้
ไม่ชอบอ่ะ เพลงพอทุกเพลงเลยค่ะ
ใช่ไหม
จริงจริงครับ ดู feel ดี
โอ้ยเราก็เอาใจกันเก่งนะ
ไม่ไม่ไม่แบบ feel ดี ดี
สาวก บี ที เอส
ไม่ใช่หนูเคยเป็นอาร์มี่เหมือนกัน
ทำไมแล้วทำไมเคยแสดงว่าตอนนี้ไม่เคยแล้วเหรอ
ติ่งหนักมาก
ตอนตอน
หนึ่งสองสาม
คือหนูพอ
ทำไมเลิกรักได้ไงเก่งจัง
หน้า
หนูมาเรียน
อ่ะ
ดีดี
แล้วคราวนี้แบบว่าเหมือนเรียนหนักก็เลยไม่ค่อยได้ติดตาม
ไม่ได้ตามใช่ไหม
ใช่
เออแปลกแล้วพักก่อน
แต่หนูแบบชอบมากเพลงฟังทุกวันเลย
พักก่อนพักก่อน
แต่ เราที่ฟัง
หาลูก
ซี อี โอ ทรงงานหนักมาก
สวยจังนะคะ
เอาหน้าเต็มตัวไหม อืม ครึ่งตัวไม่แบบหน้าเยอะคนมาเล่นกับหน้าเยอะ น่าจะดี หน้าแบบ หน้าพอดีเหรอ จิกๆไปเลย
มีไหม <laughs> โซเลีย
ฮะ
ไม่ได้ ตรงอ่ะ
มันเป็น oversize อ่ะใส่ตรงมันไม่ค่อยสวยหรอก มันจะไม่สวยอ่ะมันถ่ายถ่ายตรง
ถ้าเขาถามว่า how to buy the shirt
ทำไมแบบเดินนิดนึงเหมือนแบบ
อ๋ออ๋อ
เดินมุดข้างหน้าได้แบบ
อ๋อเออ
พูดไง
นั่นสิซีโอหล่อขนาดนี้ต้องซื้อเสื้อแล้วไหม
อ่ะขอเป็น feel แบบว่า ฉกปลายเสื้อแล้วก็แบบเหมือนพยายามจะเดินมุดไปข้างๆนิดนึงเหมือนจะเดินแต่ไม่เดินให้โยกโอเคปะ เอา ท่านี้แหละเอาเสียงทางนี้ เอามือไว้ ดีดีดี ดี เฮ้ยดีนะ แต่หน้าหน้าเออหน้าแปลกๆเฮ้ยดีเนาะ
อืม
เอามือก่อนดีกว่า
สวยนะ
ให้มัน feel เป็นประมาณแบบเหมือนเราจะเดินมุดไปข้างๆ โอเคโอเค คือจะเหมือนเป็นเวลาเรากำลังเขียนภาพเหมือนเลยแค่สองคนนี้อ๋อแบบ
หมอทั้งหมดคอลเลกชันเลยได้ไหม
ถ่าย เออเออเอออะไรอย่างนี้ดี
ได้เลยค่ะ ถ้า
ดี
สั่งทันนะ
ดี ดี
สามร้อยตัวเท่านั้น
ดีขาดีสวยสวยสวย โอเคเอาเปลี่ยนมือไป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 ยกกระเป๋า ดีดีข้างนู้นขอให้เห็นเหมือนเดิมดึงเสื้อดึงเสื้อมาเออ ดี ดีหันไปทางนู้นบ้าง โอเคครับขอข้างหลังค่ะ พักพี่ไม่พักพิงว่ะ ได้ไหม
เฮ้ยดีนะดีหลายรูปเลยอะ
ได้
ดี พยายามอย่าตาลอยถ้าตาลอยมันจะแบบ
ขึ้นห้างแล้วมั้ง
ฮะ
ต้องขึ้นห้างแล้วมั้ง
ตาลอยแล้วลอยง่ายมาก
เออ ขนาดนี้ต้องขึ้นห้างแล้วนะ
ไม่ดี
วิดีโอ
ไหนมีใครจะสั่งบ้างยกมือซิ
ต้องให้เจ้าของดูว่าได้ไม่ได้กูพูด อ่าโอเคได้ครับ
ทั้งหมดสามร้อยตัวค่ะ ไม่ใช่สี่ละนะ
ข้างนี้ดีกว่าแข่งข้างนี้ดีกว่า อ่าแล้วเขียนตัวนิดนึง
สปอย special gift ในนี้เลยได้ไหมเนี่ย
ไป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 
หนึ่งในสามร้อยเอ๊ะ ไม่สิ หนึ่งร้อยในสามร้อยคนนะคะ
เพื่อจะแบบจำอย่างนี้แหละ
จะได้
จำไปข้างหน้าเออเออเออได้
ได้อะไรอ่ะ
โฟโต้การ์ด
<laughs> ได้ photocard เป็น photocard เฉพาะของคอลเลคชันนี้เท่านั้นนะคะ
เออโทษนะลูก ขาดีนะขึ้นมานิดนึง เออได้
ใน photocard ก็
ดีมองเข้ามา
จะมีลายเซ็น ซี อี โอ ด้วย ลายเซ็นสดเลยนะ
ผมได้ไหมแม่โอ้ ดี
เอาตัวกลับไปนิดนึง เอาแค่หน้ามาครับตัวกลับ
เอาหน้ามา
ข้างหลังนิดนึงนะ
ได้ค่ะ เออเออดีว่ะ มองขึ้นมามองขึ้นมา
ช่าง ช่างภาพสู้ชีวิตมาก
<laughs> ช่างภาพ ช่างภาพสู้ชีวิต ซีอีโอ
มองมาสู้ชีวิต
ทำงานหนักแต่ว่าช่างภาพทำงานหนักกว่านะคะทุกคน
เออดีมากขอขาอีกขากวางไปอีกก้าวไปอีก เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกลับนิดนึงกลับนิดนึงโอเคพอแล้วดีกลับมาบิดตัวมา ดี ดี
อืมที่สุดเลยอ่ะเลือกรูปไม่ถูกแล้วเนี่ย
ดี ดี ดีมองกล้อง เปลี่ยนมือขึ้นมาแบบ เออเออ ดีสวยสวยมากสวย ชอบ มองต่อไป อ๋อครับเออ
อ่ะไปเลย
เหนื่อยถ่ายรูปอ่ะ เช็ดก่อน เช็ดก่อนนะ
If we buy, will we get photocard as special gift?
ไม่อยากให้เห็นพื้นอ่ะเพราะพื้นมันดำ
อย่าหันมาเชล
Only one hundred, not three hundred.
นะครับป่ะ
ดีทุกรูปเลยพี่เหิน
ปล่อยทุกรูปเลยเหรอคะ เป็นพันรูปเลยนะทุกคน
ไม่รู้จะเลือกยังไงแล้วอะ เคย
ชอบ body แบบแปลกๆแบบไม่เลยอะ feel อะไรนะ
อืมอันนี้ก็ดูดีนะ
อ่าเขาบอก
รอ ซี อี โอ สักครู่นะคะ
เตขอรูปน่ารักน่ารักสองรูป
อ่า
สีขาวเหรอ
เย็บ
ได้
ไม่สบาย อ่ามาใกล้ๆหน่อย
ขอเป็นตัวเองนะคะ
ใกล้ๆหน้าเนี่ยใกล้ๆหน้าหน่อย
ต่อไปจะเป็นรูปของ
ใกล้ๆ
ขอความแบบ
photocard แล้วนะคะทุกคน
เป็นตัวเอง
แป๊บนะดูเสร็จเออดีเอ้ยโอเวอร์ป่ะ
โอเวอร์
แป๊บนึงนะจ๊ะ
Only one hundred.
เค เค
โอเค
เค เค เคเคเค
Yeah, only one hundred lagi.
โอ้ย
ได้ได้ได้
<laughs>
โอ้ยครับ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  น่าจะเอาพ็อปอะไรมาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบของเล่นๆ
ก็ลืมเลย
ไปหยิบข้างนอกมา
เออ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 
วันนี้อยู่แล้วเนาะ
ฮะ
อยู่แล้ววะ
อะไร
เป็นเป็นพ็อปเล่น
ได้ ตอนพี่ซีอ่ะ เอาเอาไปถ่ายชุดอื่นไหมพี่
ๆอ่ะได้มีมีกี่ชุด
อีกเหลืออีกสามเลย
โอเคได้ได้ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่มีจะหมดมุก
เดี๋ยวเรา เราจะหมดของเล่นแล้ว
Special gift is more good item than T-shirt. <laughs> Of course.
ต้องมีแล้วปะ
ต้องมีแล้วปะ ต้องมีแล้วไหมอ่ะ
มีกีตาร์ด้วย ครับ
เอาไปไหน
เออใช่
นอก
Make it a photocard.
ตอนนี้ พิธีกรดำเนินรายการก่อนนะคะ
<laughs>